สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะ มาดูลูกไก่บ้านนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าเราจะ มาส่งที่จังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้เรามาส่งเองนะครับ ที่จังหวัด ยโสธรนะครับ ที่เราเอาใส่กล่องไว้จากคลิปที่แล้วนะครับ ไก่เราจะแข็งแรงมากนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สัปดาห์กว่าๆนะครับ รุ่นนี้ครับ ไก่เราจะแข็งแรงทุกตัวนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ เราจะคัดตัวที่แข็งแรงให้นะครับ ตัวไหนไม่แข็งแรงเราจะไม่จะส่งให้นะครับ ออกจากกล่องใหม่ๆครับ วิ่งเลยนะครับ เขาจะเปิดไฟให้นะครับ เราจะมีคำแนะนำให้ด้วยนะครับ สอบถามเราได้ครับ เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงนะครับ นี่ครับจะเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่น1 เดือนครับเกือบ1 เดือนครับ ที่เรามาส่งไว้นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ครับ จะเป็นรุ่น1 เดือนนะครับ ที่เรามาส่งไว้ ไก่จะโตเร็วแข็งแรงเร็วนะครับนี่ครับ เป็นไก่บ้านแท้ 100% นะครับ น้ำเขาจะไม่ให้ขาดนะครับ น้ำครับ ช่วงกลางคืนเขาก็เปิดไฟให้ด้วยนะครับ ถ้าวันไหนอากาศร้อนเขา ก็จะไม่เปิดนะครับ เขาเลี้ยงไก่รอด 100% นะครับนี่ครับดูนะครับ มาดูกลับมาดูตัวที่เรามาส่งใหม่นะครับ อันนี้ครับ เขาอาหารให้กินแล้วนะครับ แข็งแรงมากนะครับ วิ่งแย่งกันกินอาหารนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ครับที่เรามาส่งไว้สัปดาห์ที่แล้วนะครับนี่ครับ เริ่มโตแล้วนะครับ รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้เรามาส่งไว้ ได้ประมาณ9 วันนะครับ นี่ครับ แข็งแรงโตไวนะครับ เริ่มโตแล้วนะครับ
แถวใกล้กันล่ะ
เราจะมาส่งไว้ ทุกรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็อีกนะครับประมาณ1 เดือนนะครับรุ่นนี้ครับ เขาจะเลี้ยงหลายที่นะครับที่เขากว้างขวางนะครับ เป็น รุ่นนี้อายุ1 เดือนนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ไก่เขารอด 98% เลยนะครับ100 ตัว จะตายไม่เกิน2 ตัวนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ชุดนี้มีอยู่มัน200 กว่าตัวครับชุดนี้ครับ เป็นไก่บ้านแท้นะครับ โตไวแข็งแรงครับเลี้ยงง่ายครับ ถ้ารับจากเราไปเราก็มีคำแนะนำให้นะครับวิธีการเลี้ยงนะครับสอบถามเราได้นะครับ สอบถามเราได้ตลอดนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นประมาณ อายุ เดือนกว่าๆครับถึง2 เดือนนะครับ แล้วเราจะพาไปดูนะครับ ดูบรรยากาศรุ่นนี้ก่อนครับ เดือนหนึ่งตัวขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นประมาณเดือนครึ่งถึง2 เดือนนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นเดือนกว่านิดนึงนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีรุ่น2 เดือนด้วยนะครับ ฝั่งนี้นะครับรุ่น2 เดือนนิดๆครับนะครับ โตเร็วมากนะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่บ้านนะครับโทรไปที่ 0621476594 นะครับ สำหรับนี้ช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์ม สวัสดีครับ
เงินแม่ว่า